สวัสดีครับ นี่ผมนายอินทรกุมารพันธ์ รหัสนักศึกษา หกหกศูนย์ สองหนึ่งศูนย์ หนึ่งหกหนึ่ง วันนี้เราจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Geometry Dash นั่นเอง ว่าทำไมถึงเล่นเกมนี้เหรอ เพราะว่า เพิ่มอัปเดตใหม่ เพิ่มอัปเดตใหม่วันนี้เลยสดๆร้อนๆแล้วก็รู้สึกว่าเป็นเกมที่น่าจะเล่นได้ดี เพราะผมก็เล่นมาแล้ว สี่ร้อยกว่าชั่วโมง เกมนี้ครับเล่นอยู่ในที่ Steam เสียตังค์เก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเอง ไม่มากไม่น้อยข้าวสองมื้อ ครับวันนี้ที่ผมจะมาเล่นก็คือ อ่าเป็นแบบปกติที่เข้ามาใหม่ในวันนี้นั่นเอง Dash ผมก็ไม่รู้กันมาเล่นอะไรเพิ่มอัปเดตใหม่ด้วย งั้น ไปกันเลย เออ หรือว่าเราฝึกกันอยู่เดี๋ยวข้อค่อนข้างยากอยู่ พอตัวจาก อาทิตย์แล้วคือ Finger Dash บทใหม่ นี่ไงครับนี่อ๋อมัน โอเค โอเคเรากดสลับกันไปสลับกันมา <coughs> นี่ โอ้ มันไม่มีคีย์หยุดให้เฮ้ยออฟใหม่ ว้าว อู้ โคตรที่ เอาต่อฮะ ดูแล้ว ก็อืมเป็นด่านที่ ได้ใช้ได้อยู่แต่ว่าก็ไม่ได้ยากขนาดนั้น ผมว่า ทำได้ชัวร์ เออทำได้ เอา
Geometry Dash.
Three, two, one. Geometry Dash.
จบไปที่เรียบร้อยแล้วครับ ด่านแดชนี่ถามว่าถามว่าทำไมผมเล่นรอบเดียวผ่าน ผมเล่นอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ส่วนแต่วันนี้ครับก็ ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดอะไรก็ได้ เพราะว่า อันนี้คลิปส่งงาน ขอบขอบคุณมากครับ